เอาคืนว่ะเอาเลยดาคืน
เอาอะไรมัน ฮัลโหลรู้หรือยังว่าช่องผมมีช่องทาง donate แล้วนะ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ไปดูกันเลย
พี่เขียน โอ้โหทำไม่ดีที่สุด
โอ้โห ปิงน้อยๆพันนี้สิ ขอบคุณครับ
โอ้ยตั้ง5 บาทเลย
Nothing and corner me down.
นี่คำจะดีของพระเจ้า เอามันอยู่ผิดเผลอไปเอาสกิลสองก่อนฉันนึกว่ารอเลี้ยวปะฉุ
บอกเลยสเต็ปผมมันเทพ เทพบอกว่ามึงเลิกเล่นเถอะ
ก่อน จ้ะ
เออออกไปก่อนน้อง นี่คือศึกสงครามอันยิ่งใหญ่ของข้า เจ้านั้นไม่เกี่ยว
เฮ้ยพี่มามาเอานี่มาเอานี่
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน
นี่
โอ้โห ไม่มีคำว่ารอ
เร็ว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  เร็วมันจะเอานกได้แล้วเนี่ย
ปอก็แย่งนกมันดิ
ได้เอ๋
เอาสองตัวเลย
ไม่ได้วะ
ทำไมล่ะปอพี่กลับไปฟาร์มต่อแล้ว
ครับ เกือบได้แล้วอีกนิดเดียวเอง
พี่เอานก เฮ้ยปอต่อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ามันมีตัวฮุกมันมีตัวฮุกโดนแล้ว
ผมหนีไม่ทัน ผมหนีไม่ทันอีกนิดเดียวเอง เนี่ยเมื่อกี้ผมตามพี่มาไปติดๆเลยด้วยซ้ำ
Has destroyed a tower.
มันจะยากอ้าว
ดิวสามไม่พูดแล้วนะ
เนี่ยผมโดนด่าตลอดเลย
ตอนไปเก่งได้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวพอเราเกิดมันก็เงียบ
เออเนี่ย อ๋อขอผิด
An ally has been defeated.
รอผมของเกิดก่อนแล้วคุณจะไม่พูดเดี๋ยว
มันเป็นอาการหัวร้อน
แก๊สมาผม
หลบหลบปอหลบแก๊สให้ดีๆเลยปอตัวโดนดึงโดนแก๊สดึงเลย
อยู่ในป่าอยู่อยู่ในป่าอยู่ผมอยู่ในป่าอยู่ เอาละเอาละมันเอานกกันแล้ว มันเอานกแล้วมันเอานกแล้ว
เฮ้ยมันเอานกเลยเหรอ
มันเอามังกรพี่มันเอามังกรกัน
เพื่อนเราเอามังกร
ก็ใช่ไงแก๊สมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
An ally has been defeated.
แล้วไงครับแล้วไงครับดึงมาทำไมครับ
You have defeated an enemy. Double kill.
ดึงไปทำไมครับแก๊สเมื่อกี้แก๊สดึงทำไมครับแก๊สดึงผิดปะครับ
Tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
แก๊สดึงผิดแน่เลยดึงพี่ไป
ดึงผิดทีชีวิตเปลี่ยน
ดึงผิดตัวชีวิตจะเปลี่ยนนะแก๊ส
โอ๊ยแกนี่มันโอ้โหตาย
รอต่อ
ดีหนึ่งเฉียดนะ ว้าว ไป เอาเลยฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่ ฟังไม่แค่นี้
โอ้ยไม่ต้อง
โอ้โหพี่มาแบบนี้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 เดียว เอาเลยลงมามา ไปมาโดน ผมบอกเลยที่ผ่านมาโดน ชี้ป้องชี้อยู่
โอ้โหอันนี้เขาไม่ดูเลยขอโทษ
มาขอแล้วก็ว่าไป
ตอนนี้
ขอที่รัก เอา
ไม่ดึงยังไงวะ
นี่มันเป็นน
ตอนนี้ขอความจะตายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
นี่มันไม่ได้ของเขาเนี่ย
Welcome to Ren Walker.
มันมาของเขาแล้วของนะ นี่มันจะตายได้มั้ง
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ไป
นี่ตายได้ไหมดู
ไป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  อะไรวะมาตีความตายนี่
ขอได้ไหม
ไปไปมันอยู่ตรงกระดาษอะไปได้
เฮ้ยกูย้อน
ดีดี
ไม่เดิน ไม่ต้องหัวแล้วนะ น่าเกลียด
ไม่ใช่มาไปยาก
คนมา
Ally has been defeated.
มาได้กินทำไมแล้ว ฮะ
An ally has been defeated. Will have my revenge.
แพ้มา100 ครั้ง ล้านครั้ง เกินไปอ่ะพี่มัด
Shut down.
พี่มัดดูดิเขาเกินไปอ่ะนะว่าไหม
เออ
แพ้เยอะขนาดนั้นผมว่าน่าจะลบเกมแล้วแหละ ไปพี่ว่าพี่มัดลบเกมไหม
An ally has been defeated.
ก็แพ้เยอะขนาด
เอาเดียริส โอ้ยทำไมไม่โดด
Kill.
อันนั้นนี่ควาชิว พี่มัด พี่มัด พี่มัด
อะไร
ส่งเซิร์ฟฟูบิงมาให้ผมหน่อย
ไม่มีลบทิ้งไปแล้วไหมครับอะ ตายเรียบร้อยแล้วตอนนี้เอาดิลุมดิลุมดิลุมดิโอ้อลิสแลกอลิสแลกครับอลิสแลกตอนนี้เทนน้ำไรเทนน้ำไรเทนน้ำไรเทนไม่ได้เรื่องเลย แพ้แล้ว
Enemy onslaught.
อ้าวแล้วผมฉีดไปหาใครวะ
Enemy ultimate.
โอ้โหโดดว่าวไปทีนึง
An ally has been defeated.
พี่มาร์คเอาเลย
Down.
ตัวดึงไม่มีแล้ว
ตอนนี้ครับอลิสน้อย อ้าวอลิสน้อย มีตัวล็อก ลำคาญ
You have defeated an enemy.
ลำคาญ ลำคาญ
Enemy has been defeated.
โอ้โหดีผมสโลว์พี่มัด
ลำคาญแล้วมันไส้
เยี่ยม <laughs> ตามนี้ครับลูกพี่ โอ้โห
ที่4,000บอกเลย4,000 4,000
เธอรู้ดีที่สุด
ไส้แล้ว บอกว่าอย่าให้ออก
พี่มาร์คเอาแต่ดาคืนเหรอ
อย่าให้มันไส้บอกแล้ว ฆ่ากูเยอะ
บอกนี้เอาคืนพี่มัดบอกนี้
ฆ่าไว้เยอะใช่ไหม
ยิมบอกนี้ว่าเอาคืนเอาคืนอย่างเงี้ย
ไล่ล่าแล้วทีเนี้ย
Attack the enemy's tower.
ฮะขี้5,000จัดไปดิ
แวนตาย
ตายจัดไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย
รอคลิปรอคลิปรอคลิป
เมดผมเกือบ 2,000พี่มัดดูดิ
คลิป อะไร
พี่มัด ดูพลังเมดผมเกือบ2,000แล้วอ่ะ
คลิปโอ้คลิปได้5หมดแล้วคลิปได้5หมดแล้ว
Has destroyed a tower.
ที่5,100เชนเข้าเชนเข้าตีป้อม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  นี้
Team has destroyed a tower.
ป้อมแหกป้อมแหก ดูแช่ดูแช่ ไม่มีตัวดึงหน้าขันไว้5,700โอ้โหขี้อะไร5,700แล้วนี่
Shut
นี่เราว่างกันมากเลยใช่ไหม
มันไปตามตัวตีนอย่างหนึ่ง เฮ้ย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 
Shut down.
ออกมาแล้วมา
เอาเลยเอาเลย
แตกหมด
Your team
เมื่อกี้ทำอะไรทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้
เตะ เมดดิ้งคือ2,000ครับว่าพี่น้อง
Ultimate.
เดี๋ยวก็ดังกับพ่อนะมีน้องเป็นเช้านะ
An enemy has been defeated.
ได้ แต่แล้วมีน้องเป็นเช้านะ
Win!
อย่าแค่นากายาได้ น้องผมเองน้องผมเอง
ชีส
น้องผมเองน้องผมเอง โอ้ยลืมกดโทษ